โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมาทดสอบลองเชิงกันต่อเนาะ มาเราจะเริ่มกันที่ตัวของ Ruan Mei กัน ไปเริ่มเลย โอเค เหมือนไอ้ท่าเนี่ยมันจะ ขว้างดอกไม้ออกไปแล้ว
鳴り響け。
อ้าวเหี้ยไม่ใช่ <laughs> เปิดบัฟเฉยๆนี่จะนะไม่อ่านเหี้ยอะไรก่อน เทคนิคคืออะไรหลังจากเข้าสู่การต่อสู้ขั้นไป จะเปิด skill ต่อสู้หนึ่งครั้งโดยอัตโนมัติอ๋อ
根は巡る。
เหมือนลดแต้ม
負けてたまるか。だ。
悪い子ね。おやすみ。命の花びら、いずれ風に吹き落とされる。ふっ。
มา นี่เนี่ย
回避無用。くらえ、大凶砲をいでよ。
โอเคไป
これなら遠慮不要だね。だ。
นี่เนี่ย
お注射の時間よ。はっ。
ボコボコにするよ。
มา
回避無用。
โอเค ลาก่อย มารับไปหนึ่งต่อไปก็เบลดนี่ไม่ต้องพูดมากครับตัว หากินช่องเราอยู่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตัวแม่งโหดไอ้เหี้ยแต่ไม่กดนะรอบนี้ไม่กดเบรไม่กด LC ไม่กดอะไรเพราะว่า
もう少し近づい。
ไอเรามีไออาเลนขัดห้าแล้ว แต่ อารมณ์แม่งก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยพอ
まだ優勢ではありません。
ใจเท่าไหร่ อ่ะไป ไม่มีบัฟไม่มีอะไรอยู่
おや？
จริงๆมันต้องตีธรรมดาใช่ปะ
敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ไอ้ skill สองมันเอาไว้ลบ buff ปะถ้าจำผิดอะ
余計な。自重よ来たれ。この家計、
มา
皆を招こう。
ปัง ปัง
彼岸早々。
ปาดไปหนึ่ง
敵ターゲットを確認。
間に合った。ほんの気持ちよ。気にしないで。
ทำไมต้องซูมตรงนั้นเพราะว่าตอนมาแต่เช้าใช้อันติอะ
支援感謝します。ふん。
おやすみ。
เลยก็ได้วะ
邪魔だ。よっ。
失ってしまう。
มา โอเค ตัวนี้ได้มา2-3ตัวแล้วแต่ไม่น่าจะเอามาเล่น น่าจะใช้แค่น้องสาวนางเฉยตัวนางน่าจะไม่ได้ใช้ ชอบงานออกแบบตัวนี้นะ
悪鬼退散。
แต่รู้สึกว่ามันเป็น4ดาว คือเกมที่4ดาวกับ5ดาวมันต่างกันเกินไป4ดาวต้องแบบขัดเกือบเต็มมาถึงจะสู้กับ5ดาวได้สร้าง damage
罪業の気配。
สำหรับผมอะ4ดาวที่จำเป็นอะมันเลยมีแค่ผู้ตัว support เนี่ย อย่างตัวน้องสาวนางหันยาตัวทำ debuff แล้วก็พวก ตัว สนับสนุนนะหรือไม่ก็ตัวเสริม
罰を下す。
damage หรือเป็นเงื่อนไขในการทำ damage อย่าง
平気よ。裕福が定めし処罰、獣王の直、
แก๊งของ ตัว damage dot
ここに書となる。
おや？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
滅。時間です。せいはっ。獣王が直を報ずる。魔を抽選。
ปาเข้าไป
罪に向き合って。
支援開始。
敢行します。はっ。滅。
ครบแล้วก็ฟันต่อ มันแรงไอ้คนสวรรค์น่ะ
おやすみ。
มา ไปมาสาวน้อยนะครับที่ อาจจะต้องใช้เพราะ คาร่าตัวออกมาเยอะละ เดี๋ยวมันไม่คุ้ม คาร่ามันออกมาเยอะ
これ
นี่เนี่ย
下手に動くな。
うちの出番。
始めるか。
นี่ไง
痛くも痒くもない。
殴ったね。逃がさない。
ルールは破るためにある。
ดูสิ ยื่นมาด้วย
争いに意味はない。生死虚実、
มาแตกไปดี
一年の同点元気、超無一角。
うちなかなかやるじゃん。
即戦即決といこう。
たまには真面目に行こう。
ไปอัดผลเข้าไป
うちのとっておきをくらえ。
นี่ไง
あらっ。
ปุ๊บปุ๊บตายเรียบร้อยเหลือเองคนเดียวแล้ว เองตัวเดียวเนี่ยมันไม่มีค่าเลยนะ ไป แต่ตู้เนี่ยที่ยังไม่ออกเลยอ่ะคือทิงหยุนนะทิงหยุนผมยังเป็น E0 อยู่เลยนะถึงทุกวันเนี่ย ตัวละครผมเลยแบบไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ต่อให้จะอัพเทรดกับไลโค เทรดไลโคแล้วก็อันสุดท้ายอะไรนะไอลิลิกอะถ้าจะเป็นเวล15ครบแล้วแต่แบบ ไม่ได้ใช้อ่ะไอ้ตัวละครมัน ต้องมี ไอ อีสักหนึ่ง
涼しいですね。
มา
涼しいですね。ふっ。
อีเน มา
千の珍奇をもって一心同期。
MC เราเนี่ย เดี๋ยวจะเจอเพนไทเลียนะต่อไป
諸悪退散。
แล้วก็จะมีเพนไทเลียให้เรามาสุ่มด้วยนะ
うん。
痛くも痒くもない。
いや。
ルールは破るためにある。
โอเค มา
この機会を逃すな。あら！
นี่เนี่ย โอเค มา แต้มก็ครบแล้วทดสอบลงเชิง วันนี้น่าจะทำไอ้พวกมงกุฎแห่ง ประตูชน และเทพเจ้ากับไอ้นี้ต่อรวบรวมสิ่งมีชีวิตสุดแปลกโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า